หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ผลกระทบจากการผลิตและการใช้พลังงาน ปัญหาสิ่งแวดล้อมจากภาคผลิตไฟฟ้า พลังงานที่ใช้กันมากในแต่ละประเทศ คือ พลังงานไฟฟ้า การผลิตพลังงานไฟฟ้ามีกระบวนการผลิตซึ่งใช้เชื้อเพลิงที่สำคัญสำคัญดังนี้ ถ่านหิน น้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติ ไฟฟ้าพลังน้ำ และนิวเคลียร์ ถ่านหิน เป็นเชื้อเพลิงผลิตพลังงานไฟฟ้า อาจก่อให้เกิดปัญหาและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผลกระทบที่เกิดเริ่มตั้งแต่กระบวนการทำเหมืองแร่และแต่งแร่ สรุปได้ดังนี้ ผลกระทบจากกระบวนการผลิต ถ่านหิน เป็นสินแร่ที่อยู่ใต้ผิวโลก ดังนั้นการนำถ่านหินมาใช้จึงต้องมีการขุดเจาะพื้นผิวดินเพื่อเปิดหน้าดิน เป็นการทำลายทรัพยากรอื่นๆ เช่น ป่าไม้ สัตว์ป่า และดิน เป็นต้น ผลกระทบจากการใช้ประโยชน์ ทำให้เกิดปัญหาก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ก๊าซนี้เมื่ออยู่ในบรรยากาศจะรวมตัวกับไอน้ำและน้ำฝนกลายเป็นฝนกรด เป็นอันตรายต่อสิ่งก่อสร้าง พื้นดิน แหล่งน้ำ และประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น น้ำมันดิบ ประเทศไทยแหล่งน้ำมันดิบมีน้อย โดยแหล่งสิริกิติ์ผลิตได้เพียงร้อยละสามของความต้องการใช้ในประเทศ น้ำมันดิบส่วนใหญ่ที่ใช้ในประเทศนำเข้ามาจากต่างประเทศ ทำให้สูญเสียเงินตราต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ผลกระทบจากกระบวนการผลิต การขุดเจาะบ่อน้ำมันก่อให้เกิดปัญหาเช่นเดียวกับการขุดถ่านหิน แต่ใช้พื้นที่น้อยกว่า การขนถ่ายน้ำมันบริเวณแท่นขุดเจาะทั้งบนบกและทางทะเล อาจมีปัญหาการรั่วไหล หรือการฟุ้งกระจายของละอองหยดน้ำมัน และการนำน้ำมันดิบมาแปรรูปเป็นน้ำมันสำเร็จรูปในโรงกลั่นน้ำมันก็อาจจะก่อปัญหาคล้ายกับหิน กล่าวคือ การเผาไหม้เชื้อเพลิงจะทำให้เกิดเขม่าวควันก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ผลกระทบจากการใช้ประโยชน์ การนำน้ำมันดิบมาใช้เป็นเชื้อเพลิง อาจจะเกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ และเกิดมลพิษในอากาศ ก๊าซธรรมชาติ เป็นแหล่งพลังงานที่มีการขุดเจาะมาใช้ประโยชน์มากกว่า สิบ ปีแล้ว แหล่งใหญ่อยู่ในอ่าวไทย แต่ปริมาณที่มีในประเทศไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ จึงต้องมีการซื้อจากเมียนมา มาเลเซีย และอินโดนีเซียในระยะต่อไป ผลกระทบจากกระบวนการผลิต แท่นขุดเจาะน้ำมันส่วนใหญ่อยู่กลางทะเล ปัญหาที่ต้องระวัง คือการเดินเรือหรือการทำประมง เพราะระยะรัศมี ห้าร้อย เมตร รอบแท่นเจาะจะมีก๊าซฟุ้งกระจาย สามารถติดไฟได้ นอกจากนี้ การทำประมงทิ้งสมอลากอวนผ่านแนวท่อก๊าซ อาจทำให้ท่อรั่วหรือขาดจากกันได้ จะทำให้ก๊าซรั่วออกและขยายตัวเป็นไอ พุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็ว ฟองก๊าซสามารถทำให้เรือประมงพลิกคว่ำได้ และหากมีประกายไฟจะเกิดอันตรายจากไฟไหม้ได้ ผลกระทบจากการใช้ประโยชน์ การเผาไหม้ของก๊าซธรรมชาติจะมีมลพิษน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับถ่านหินและน้ำมัน บางครั้งเรียกว่าพลังงานสะอาด ไฟฟ้าพลังน้ำ การผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานจากน้ำที่เก็บกักอยู่ในอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อน อาศัยการปล่อยให้น้ำไหลออกผ่านกังหัน เพื่อให้ไปขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ดังนั้นการผลิตไฟฟ้าจากน้ำจึงจำเป็นต้องมีการสร้างเขื่อนสำหรับกักเก็บน้ำ ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ ผลกระทบจากกระบวนการผลิต จากความต้องการใช้พื้นที่เก็บกักน้ำเป็นจำนวนมาก อาจทำให้ต้องเสียพื้นที่เพาะปลูกเป็นจำนวนมาก หรือต้องมีการย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของชาวบ้านบริเวณดังกล่าว รวมทั้งเกิดผลกระทบต่อป่าไม้ หรือสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น นิวเคลียร์ พลังงานนิวเคลียร์เป็นพลังงานที่มีศักยภาพในการใช้เป็นพลังงานทดแทนในการผลิตไฟฟ้า พลังงานนิวเคลียร์ได้มาจากปฏิกิริยาการแตกตัว ซึ่งจะมีกากของเสียเป็นสารกัมมันตภาพรังสีที่กำลังสลายตัวหรือจัดเรียงตัวใหม่ และมีการปลดปล่อยรังสีประเภทต่างๆ ออกมา ทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม การใช้พลังงานนิวเคลียร์จึงแพร่หลายเฉพาะในประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ซึ่งมีขีดความสามารถในการจัดการกับปัญหาและความเสี่ยง สำหรับประเทศไทย ปัจจุบันมีการนำสารกัมมันตรังสีมาใช้ในด้านการแพทย์ คือการผลิตเวชภัณฑ์ปลอดเชื้อ การเกษตร คือการถนอมอาหาร และด้านอุตสาหกรรม คือการตรวจสอบการเชื่อมโลหะ ผลกระทบของสารกัมมันตรังสีต่อสิ่งมีชีวิต การทำปฏิกิริยานิวเคลียร์จะมีการปลดปล่อยรังสีประเภทต่างๆออกมา ประกอบด้วย รังสีแกมมาที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงสุด ต้องใช้คอนกรีตหนาๆ กั้นขวางจึงจะหยุดรังสีนี้ได้ ส่วนรังสีเบต้าและรังสีแอลฟา มีอำนาจในการทะลุทะลวงต่ำมาก อาจใช้แผ่นไม้และแผ่นกระดาษกั้นไม่ให้ผ่านได้ รังสีที่มีอำนาจทะลุทะลวงต่ำ ได้แก่ เบต้า และอัลฟา จะเป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์มากกว่า เนื่องจากรังสีทั้งสองจะถูกกั้นหรือหยุดยั้งด้วยเซลล์หรือเนื้อเยื่อในร่างกาย ทำให้เกิดการถ่ายเทพลังงาน และการแยกตัวเป็นอันตรายได้ ส่วนรังสีแกมมา มีอำนาจทะลุทะลวงสูง จะผ่านร่างกายไปได้ และปล่อยพลังงานในเนื้อเยื่อน้อยกว่า ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การใช้พลังงานนิวเคลียร์อาจทำให้สารกัมมันตรังสีเล็ดลอดออกสู่สิ่งแวดล้อม โดยติดออกมากับอากาศเสียและน้ำทิ้งจากการทำงานของระบบ ผลกระทบจากกากของเสีย กากและกัมมันตรังสีหลังการใช้งานแล้ว จะต้องมีวิธีการกักเก็บไว้จนกว่าปริมาณรังสีจะมีค่าลดลงในระดับที่ไม่เป็นอันตราย แล้วจึงนำไปกำจัดด้วยวิธีปกติ ผลกระทบจากการรั่วไหลของรังสีระหว่างดำเนินการ โดยปกติโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์จะมีระบบป้องกันอันตรายโดยการตรวจวัดปริมาณรังสีในสิ่งแวดล้อมรอบๆโรงงานเป็นประจำ แต่ก็อาจเกิดปัญหาได้ถ้าไม่ระมัดระวัง เช่น การระเบิดของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เมืองเชอร์โนบิล ประเทศรัสเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัญหาสิ่งแวดล้อมจากภาคอุตสาหกรรม การผลิต และการใช้พลังงานในโรงงาน ก่อให้เกิดมลพิษ และของเสียปลดปล่อยออกมา ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสังคม และชุมชนที่อยู่อาศัยใกล้เคียงกับโรงงาน สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง น้ำทิ้ง สอง ขยะหรือกากของเสีย และ สาม มลพิษทางอากาศ ปัญหาสิ่งแวดล้อมจากภาคคมนาคมขนส่ง ปัญหาและผลกระทบจากการคมนาคมขนส่งมาจากก๊าซเสีย ไอเสีย และฝุ่นละอองที่ปล่อยออกมาจากเครื่องยนต์ ก๊าซเสียบางส่วนและฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ โดยทั่วไปเขม่าฝุ่นละอองมีขนาดเล็กมาก เมื่อสูดลมหายใจเข้าไปจะเป็นอันตรายต่อปอดของมนุษย์ ซึ่งมีผลต่อชีวิตและสุขภาพ ปัญหาดังกล่าวมีแนวโน้มจะเป็นอันตรายมากสำหรับชุมชนเมืองใหญ่ที่มีการจราจรติดขัดมากๆ การเกิดรูรั่วของชั้นโอโซน รูรั่วในชั้นโอโซนเกิดขึ้นเนื่องจากสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอน ซึ่งเป็นสารที่ใช้ในการทำความเย็น เช่น ใช้ในการทำตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ และในการอัดความดันในกระป๋องสเปรย์ต่างๆ และสารฮาลอน สารจำพวกนี้เมื่อปล่อยออกไปในบรรยากาศจะลอยขึ้นไปยังชั้นโทรโพสเฟียร์และชั้นสเตรโตสเฟียร์ ซึ่งในชั้นบรรยากาศชั้นนี้จะมีก๊าซโอโซน ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกั้นรังสีอัลตราไวโอเลตบีที่แพร่กระจายมายังโลกไม่ให้มีปริมาณมากเกินไปจนเป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้ โดยปกติถ้าผิวหนังมนุษย์ได้รับรังสี ยู วี บี มากเกินไปอาจทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้ เมื่อสารจำพวก ซี เอฟ ซี เอส ปะปนอยู่ในชั้นสเตรโตสเฟียร์ รังสีอัลตราไวโอเลตจะกระตุ้นให้อะตอมคลอรีนแตกตัวออกมาจากสาร ซี เอฟ ซี เอส ซึ่งอะตอมคลอรีนนี้จะจับตัวกับออกซิเจน อะตอมในโอโซนทำให้โอโซนถูกทำลายลง ภาพการเกิดรูรั่วในชั้นโอโซน เนื่องจากก๊าซโอโซนเป็นตัวกรองรังสี ยู วี บี ซึ่งเป็นรังสีที่เป็นอันตรายต่อผิวหนังมนุษย์ ยิ่งก๊าซโอโซนถูกทำลายมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกจะได้รับความเสี่ยงจากอันตรายของรังสี ยู วี บี มากขึ้น ดังนั้นปัญหาการเกิดรูรั่วของชั้นโอโซนนี้จำเป็นต้องมีการป้องกันโดยการลดการใช้สาร ซี เอฟ ซี เอส ฝนกรด คือฝนหรือหิมะที่ตกลงมาโดยมีสภาพเป็นกรดจากสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ สารนี้เกิดจากการเผาไหม้ถ่านหินที่มีส่วนประกอบของกำมะถัน จากโรงไฟฟ้าและสารไนโตรเจนออกไซด์ ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง โดยเฉพาะการเผาไหม้เชื้อเพลิงในรถยนต์ เมื่อซัลเฟอร์ไดออกไซด์และไนโตรเจนออกไซด์ลอยขึ้นสู่อากาศ ก็จะรวมตัวกับไอน้ำ กลายเป็นกรดซัลฟูริกและกรดไนตริก ตกลงมาเป็นฝนที่มีสภาพเป็นกรด เป็นอันตรายต่อโลหะ สิ่งก่อสร้าง พืช และมนุษย์ สภาวะโลกร้อน เป็นสภาวะที่มีก๊าซบางชนิดสะสมอยู่ในบรรยากาศโลกเป็นจำนวนมาก ทำให้รังสีความร้อนที่แผ่จากโลกไม่สามารถกระจายออกไปนอกบรรยากาศได้ ทำให้สภาพภูมิอากาศโดยรวมของโลกมีความร้อนสะสมอยู่มาก เป็นผลให้อุณหภูมิของอากาศในโลกสูงขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏการณ์นี้มีลักษณะเช่นเดียวกับการรักษาความร้อนภายในเรือนเพาะชำกระจกทางการเกษตร สรุป พลังงานเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ และเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต ประเทศไทยมีแหล่งพลังงานหลายประเภท แต่มีปริมาณน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ พลังงานหลักที่ใช้ คือ น้ำมัน ทั้งเพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้า การคมนาคมขนส่ง ตลอดจนเป็นวัตถุดิบในการผลิตภาคอุตสาหกรรม การผลิตและการใช้พลังงานได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งการทำลายป่าไม้จากการสร้างเขื่อน การเกิดมลพิษทางอากาศจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล มลพิษทางน้ำจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศจากการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกโอโซนที่ลดลง และการเกิดฝนกรด